คือวันนี้ผมเอาล้อมาปาดที่ร้านนะครับ แล้วก็มาเจอลูกค้าที่ร้านนะครับจะพาไปดูนะ เนี่ยที่ร้านซ่อมล้อแม็กนะครับ ร้านซ่อมล้อแม็กซอยเอกชัย64/5นะครับ ปักหมุดไว้ชื่อนะโมล้อแม็กนะครับนะโมล้อแม็กนะอยู่ซอยเอกชัย64/5นะครับ ใครสนใจซ่อมล้อแม็กเนี่ยแวะเข้ามาได้ที่นี่นะครับ เห็นนะพี่เขามาจากพระประแดงนะ เอาลงช่องไปด้วยนะครับเห็นนะ เนี่ย ที่ร้าน เดี๋ยวรีวิวที่ร้านให้นะครับ วันนี้นะไปใส่ยาง นะ แล้วใส่ยางกัน นี่นะงานซ่อมพวกซ่อมสี ซ่อมล้ออะไรพวกนี้นะออกมาเนียนกิ๊บ นะ เนียนกิ๊บใสสวยนะครับ จากบินแตกๆแบบนี้นะครับ ก็จะมาได้สวยแบบนี้นะ อันนี้อยู่ร้านนะโมล้อแม็กนะครับ อยู่พิมพ์ใน Google Map เข้าไปจะเจอนะครับ อันนี้พี่เขามาซ่อม ดัดคดนะครับคันนี้เสร็จแล้ว นี่ของ Yamaha Elegant นะครับ เอามาถอดที่ร้านนะครับ มาถอดทำที่ร้านเลย
ยายไม่สนแล้วไม่ใช่อะ
นี่นะล้อแม็กก็เอาไปทำการ นี่น่าจะ ในเจ้าของร้าน นี่นะหลายท่านอาจอยากจะเห็นเจ้าของร้านนะนี่เจ้าของร้านนะครับ ถ้าใครโทรมานี่เจอเจ้าของร้านคนนี้นะครับ นี่นะ อาจจะเสียงดุหน่อย ครับ เจ้าของร้านบางทีอาจจะเสียงดุหน่อยนะ เสียงดังฟังชัดนะครับ เจ๊ครับ นี่นะเจ้าของร้าน ครับ เดี๋ยวแล้วก็อยู่ที่ร้านเนี่ยก็จะ มีเครื่องถอดยาง อ้าวไม่ทำงานแล้ว <laughs> เครื่องถอดยาง นะ ลมก็มีเติมลมรถใหญ่ได้นะครับ เติมลมได้ทุกรุ่นนะครับรถท่านใดสนใจอยากซ่อมล้อแม็กมาเปลี่ยนที่นี่ได้นะครับผม นะ อ้าวรถเท่าแก่ นี่คือเท่าแก่ เอาเท่าแก่ผู้ชาย นี่นะนี่คือเท่าแก่ผู้ชาย
นี่ฟุก
ครับ ที่ร้านวันนี้ไม่มีเครื่องถอดนะต้องมาอาศัยถอดที่ร้านนี้นะครับ
เอาไปแล้วดิ
ฮะ <laughs> โอ้หลอกลมแน่นอน เนี่ยสองเด้ง แล้วช่างต้น ขบวนการเดียวช่างต้น รับคนเดียวหมดเลยนะครับตั้งแต่ถอดยางแล้วก็
ช่างถอดไม่อยู่
กึ่ง มาเรียบร้อยนี้เราก็จะเอาไปกลึงล้อต่อนะครับ งานที่ร้าน
เดี๋ยวต้องไปทำ
นะงานที่ร้าน ซ่อมล้อแม็กนะครับ นี่
ได้ไปปะยางไหม
แต่ช่างสุดหล่อ
ได้ไปปะยางไหม
ยางเดียวเป็นอะไรหนูไม่รู้นะ
เหรอ
นี่เหรอ
นี่ใช้มือนะใช้มือหมุนเอาจริงเครื่องก็มีแต่ว่าไม่ถนัดนะครับใช้มือถนัดกว่าใช่ไหม
เขาพูดอะไรถ้าเขามันรั่วเขาต้องแจ้งแล้ว อันนี้ใส่ไว้ตั้งแต่วันเสาร์แล้ว ถ้ามันรั่วมันแวบแล้ว
นี่ล้อแม็กเนี่ยมาซ่อมใช่ไหมพี่
จ้า
อ๋อ
มาซ่อมจ้า
นี่ล้อแม็กเอามาซ่อมเนี่ยนี่เจ้าของร้านนะดูเนี่ยอีกรอบนึงนี่
เจ้าของบ้านขี้เล่ขี้เล่
นี่นะใครโทรมาจะเจอเจ๊นะครับ
แต่ฝีมือดีว่างั้น
แต่ฝีมือดีนะ
โอเคแต่ฝีมือดีนะครับ อ๋อนี่สี่วงเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ
เอามาทำสี่วง
นี่นะ ทำออกมาจะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ
ทำเองนะคะไม่ได้ส่งที่อื่นทำเอง
ที่ร้านนี่ทำเองนะครับนี่นะ ใครสนใจซ่อมล้อแม็กนะครับแวะมาที่นี่ได้เลยนะครับ อันนี้ด้วย
ไอ้น็อตเขา
นี่ล้อรถเก๋งใช่ไหมเนี่ย นี่นะ
น็อตเดิมอยู่
มาตามต่อที่ กลึงล้อนะครับของผมก็จะมากลึงล้อที่นี่นะคือที่นี่ทำได้หลายอย่างนะครับ ทำได้ ตั้งแต่ซ่อมแล้วก็ทำสีนะครับแล้วก็ กลึงล้อเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลึงงาน ประมาณไม่เล็กมากครับใหญ่ๆกลางๆเนี่ยเราจะกลึงได้เพราะมันจะมีที่จับนะครับแต่ว่าถ้าเล็กไปจะจับไม่ได้นะไม่มีหัวจับนะครับผม งานซ่อมล้อแม็กซ่อมสีทำหมดนะครับ นี่
นี่ก็วางได้มั้งอ่ะ
ฮะ
นี่ก็วางได้แล้วมั้ง
รับด้วยรับด้วย ร้านนี้ เนี่ยนะพิกัดละมุนนะโมล้อแม็กไหนไหน ลงยัง ลงอีกลงอีก
เอาท่วมนี่เลยนะ
เอาลงอีกหน่อยหนึ่ง นะ เวลาเราปาดเราก็ต้องเล็งดีๆนะครับผมเล็งดีๆนะ ที่นี่รับกลึงนะครับรับกลึงงานให้มันกลมนะครับจากมันไม่กลมก็ให้มันกลมนิ่งๆนะครับนี่ก็ถือว่านิ่งนะ เบิ่งเอาเด้อพอละมั้ง เห็นนะ เนี่ย เวลามากลึงผมก็ช่วย ช่างต้นดูว่ามันประมาณนี้นะ ที่เราต้องการ นะที่นี่รับทำตั้งแต่ รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ถึงรถ กระบะเลยนะรถเก๋งด้วย เนี่ยมอเตอร์ไซค์นี้พี่เขาก็ทำเนี่ยมอเตอร์ไซค์คันนี้มาจากสมุทรปราการนะครับมาจากพระประแดงนะ นี่ส่วนพระเอกของเราก็ สุดหล่อ เห็นนะใครสนใจนี่แวะมาหาช่าง ที่ร้านได้นะครับเพราะว่าเขา
เอนะครับช่างเอเงยหน้าขึ้นหน่อย
ต้องแอบถ่ายนี่แหละ ออกกล้องหน่อย นะ
ช่างอายครับ
ช่างอาย
ช่างอาย
ช่าง
ไม่ช่างเอช่างอาย
จากช่างเอจะเป็นช่างอายนะ คันนี้มาดัดคดนะครับมาไกลหน่อยนะ เนี่ย ช่างเอเขากำลังใส่ ล้ออยู่นะครับนะที่ร้าน นะโมล้อแม็กนะครับ ซ่อมล้อแม็กที่เอกชัย64/5นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาที่นี่ได้นะครับผม คลิปนี้ผมก็ถ่ายประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ไปแล้วนะทำงานต่อก่อนนะครับ